สวัสดีค่ะชาวราศีตุลทุกท่าน คลิปนี้ทายไพ่ในเดือนสิงหาคมนะคะ ชาวราศีตุลธาตุลมก็สัญลักษณ์เป็นตราชั่งนะคะ ก็จะเป็นผู้ที่เกิดระหว่าง สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนโดยประมาณ เปิดไพ่ออกมานะคะ ก็มีไพ่ที่เหมือนกันก็คือ Temperance ชาวตุลก็มีเรื่องที่จะต้องรับผิดชอบหรือว่ามีงานให้ทำหลายอย่าง หรือว่ามีงานหลักมีงานรองคือต้องทำมากกว่าหนึ่งอย่างนะคะ และอีกไพ่ที่เหมือนกันอีกใบหนึ่งคำว่าเหมือนกันก็คือว่าจับไพ่ที่ มีเหมือนกันนี่สองใบนะคะ อีกใบก็เป็นไพ่ Justice Justice นี่ก็เหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ของชาวตุลเลยนะคะ ก็หมายถึงความยุติธรรม เป็นโลโก้ของชาวตุลด้วยก็ยิ่งเสริมความ แข็งแกร่งให้ชาวตุลมากขึ้นในเดือนนี้นะคะ แต่ถ้าหากชาวตุลคนไหนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกเอกสารบัญชีตัวเลข ก็มีมีโอกาสที่จะหลุดจากสายตาด้วยนะคะ ก็ต้องรอบคอบมากขึ้นนะคะ Justice นี่ก็ยังหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องทางด้านกฎหมายด้วยนะคะ ไพ่สรุปได้ Magician Magician นี่เป็นผู้รอบรู้ทุกอย่างเลยนะคะ รู้ฟ้ารู้ดิน แล้วก็มีความรู้หลายอย่างเป็นนักวิชาการถือเป็นไพ่ที่ดีนะคะ สิ่งที่หวังเอาไว้ก็จะสำเร็จนะคะ มีปัญหาก็จะได้รับการช่วยเหลือจากคนใกล้ตัวหรือว่าคนที่มี power สิ่งที่กังวลลึกๆ ชาวตุลจะรู้สึกกังวลลึกๆ ก็คืออาจจะกลัวความผิดพลาดอีก เพราะว่าที่ผ่านมาก็พยายามที่จะ เอ่อทำงาน แต่อาจจะผลงานอาจจะไม่สม อย่างที่เราต้องการ แต่ว่าเดือนนี้ก็จะดีกว่าที่ผ่านมานะคะ ให้เห็นว่าเป็นความสำเร็จ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะดียิ่งขึ้นด้วย ก็ถ้าพยายามต่อเนื่องก็จะมีโอกาสที่จะสำเร็จนะคะ เอ่อ ตอนนี้มันเหมือนกับมีวิกฤตทั่วโลกนะคะ เรื่องโรคระบาดเนี่ย ชาวตุลก็ยังยังไปได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ สำเร็จเท่าที่เราหวังเอาไว้นะคะ เดือนนี้จับไพ่ออกมาได้ไพ่ดีๆอีกอันนึงนะคะ ก็เป็นไพ่ The Sun นะคะ เป็นไพ่เด็กที่ ขี่ม้ามาแล้วก็ไพ่ The Star คือเป็นไพ่ที่ดีทั้งคู่เป็นไพ่แห่งความสำเร็จนะคะ ก็อาจจะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ อาชีพหรือว่าโครงการโครงการใหม่ๆ ทั้งขนาดใหญ่ขนาด เล็ก ก็ก็จากตัวเดือนนี้ก็จะมีการวางแผนเป็นขั้นๆไปนะ คือพัฒนาแผนได้มากขึ้นนะคะ ตัวเองนี่ก็ได้ไพ่ มันจะมีไพ่ถ้วยด้วยนะคะ แต่ก็อาจจะเป็นเรื่อง ไพ่ถ้วยนี่ก็จะเกี่ยวกับความรู้สึก เอ่อมีความสุขก็จะค่อยๆดีขึ้นรู้สึกปล่อยวางผ่อนคลายแล้วยังได้ไพ่ใหญ่ซึ่งซึ่งเป็นไพ่สังฆราช แล้วก็มีไพ่เดอะซันนะคะขออนุญาตพูดชื่อไพ่ด้วยนะคะจะได้เป็น อ้างถึงได้นะคะ ก็แสดงว่าเดือนนี้มีความรุ่งเรืองมากขึ้นในงานอาชีพรวมถึงการศึกษา มีการทำงานที่เล่าให้ฟังอ่ะไพ่สังฆราชนี่จะเป็นพวกวางแผนงานใหญ่ๆเลย จะได้รับความไว้วางใจแล้วก็ มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับ อันนี้ทางโลกเลยนะคะถ้าทางถ้าเกิด ไปทางธรรมธรรมะนะคะก็มีโอกาสที่จะได้ไปถือศีลทำบุญ ก็สำหรับคนที่เคยบนบานศาลกล่าวว่าจะทำอะไรก็ทำรีบทำให้เสร็จนะคะหรือว่าค่อยๆทำก็ได้ค่ะเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันจะมีมันจะขัดลาภเรียกง่ายๆอ่ะมันมีไพ่ judgment น่ะ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้ทำอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะอันนี้หมายถึงว่าคนที่ เราว่าจะทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้สำเร็จซะเพราะว่ายิ่งทำ สิ่งที่เรารับปากเราทำได้เนี่ยความสำเร็จที่เราทำงานการที่เราวางแผนต่อมาต่อเนื่องเนี่ยความสำเร็จมันก็จะมาไวขึ้นนะคะแต่คนที่ไม่เคยบนบานอะไรก็โอเคก็ผ่านไปนะคะ ไพ่ลาภะลาภะนี่ก็คือโชคลาภนะคะพูดถึงโชคลาภเลยได้ไพ่ Justice กับหัว เราก็จะได้รับผลประโยชน์ รายได้จากองค์กรใหญ่ๆหรือว่าอาจจากที่จากที่ทำงานของท่านหรือว่ารัฐบาล พวกเงินปันผลเงินเยียวยาคือได้มาแบบว่าไม่คิดจะได้ก็จะได้นะคะหรืออาจจะเป็นโอกาสก็ได้นะคะ รวมถึงเงินที่ลูกหนี้เอามาคืนให้จะเป็น โชคลาภที่ได้มานี่อ่ะถ้าเป็นจริงๆก็จะได้เป็นก้อนใหญ่นะคะ แต่ว่าจะได้ก้อนใหญ่มากใหญ่น้อยเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละท่านด้วยนะคะ เอ่อพูดถึงโชคลาภก็ มีโอกาสได้โชคลาภก้อนใหญ่นะคะแล้วก็มีค่าใช้จ่ายนะคะเดือนสิงหาคมนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเยอะหน่อย ก็ต้องเป็นค่าใช้จ่ายของตัวเอง แล้วก็ค่าใช้จ่ายให้กับคนใกล้ชิดนะคะเราก็แบ่งปันคนใกล้ชิดคนในครอบครัว ญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูง รวมถึงการทำบุญด้วยนะคะ ก็คิดว่าเป็นการสร้างบุญบารมีไปนะคะเราก็สบายใจ บารมีที่เราสร้างสร้างไปเนี่ยมันก็จะได้คืนมานะคะ สำหรับคนที่ทำเรื่องเกี่ยวกับการกู้เงินหรือว่าอะไร กู้เงินเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องรอคอยหน่อยนะคะ ช่วงนี้รัฐบาลก็มีพวกเงิน เงินเยียวยาหรือเงินอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แต่รู้แต่ว่าท่านอาจจะต้องรอคอย นานหน่อยนะคะ สำหรับไพ่อริก็ได้ไพ่ Emperor นะคะ คนที่ได้ไพ่ Emperor ส่วนใหญ่ก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะเพียงแต่ว่า จะเหนื่อยค่ะส่วนใหญ่ต้องทำคนเดียวอ่ะ คือมีคนช่วยเหลือแต่ว่าบางอย่างนี่ชาวตุลก็จะต้องเดินเรื่องด้วยตัวเองนะคะ เขาเขาช่วยเหลือก็ส่วนที่เขาช่วยแต่ว่าเราทำเนี่ยก็ คือเราเป็นตัวจริงอ่ะคนก็ก็จะมาช่วยไม่ได้เราต้องทำเองเพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อย มาพูดถึงไพ่มรณะไพ่มรณะที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางแล้วรวมถึงสุขภาพนะคะได้ไพ่เดท ก็อาจจะมีการเดินทางย้ายสถานที่ย้ายที่ทำงาน บางคนก็จะได้ไปเดินทางไกลนะคะอาจจะได้ไปต่างประเทศอ่ะซึ่งก็ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะได้ไปยังไงเนาะช่วงนี้เนาะ แต่ก็มีความเป็นไปได้นะคะที่ว่าเราจะมีโอกาสได้ไปต่างประเทศ หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนที่มีโอกาสได้ สมัครงานใหม่หรือว่าได้ทำงาน ต้องติดต่อประสานงานกับชาวต่างประเทศก็เป็นไปได้นะคะ ทางด้านสุขภาพก็มีโอกาสที่จะไปหาหมอนะคะไปพบหมอ ก็อาจจะตรวจสุขภาพประจำปีหรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สำหรับความรักนะคะก็มีโอกาสที่จะเจอคนที่ถูกใจอ่ะคือเจอคนที่ใช่แต่ว่าในเวลาที่อาจจะไม่ใช่ สรุปก็คือเดือนนี้ความรักไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ เดือนนี้ชาวตุลก็สวดมนต์ไหว้พระบ่อยๆนะคะเป็นการเสริมดวง ส่วนคนที่เคยแก้บนหรือว่าเคยตั้งใจจะทำอะไรทำหนังสือสวดมนต์หรือทำอะไรก็รีบๆทำค่อยๆทยอยทยอยทำตามที่เรา ตั้งสัจจะเอาไว้นะคะ แล้วก็เงินทองความเจริญ ก็จะมาตามที่ท่านต้องการนะคะเราทำดีเราก็ได้ดีนะคะแต่ถ้าเกิดเราบนบานเอาไว้เนี่ยแล้วไม่ทำตามมันก็เหมือนมามา มาขัดขวางเอาไว้อะว่าง่ายๆก็จบแล้วนะคะฟังกันสนุกๆนะคะ มันก็บางคนก็อาจจะเป็นตามนี้บางคนก็คือไม่ได้เป็นทุกคนนะคะ ก็ขอให้ชาวตุลมีความสุขแล้วก็โชคดีในเดือนสิงหาคมนะคะแล้วก็ขอให้มีโชคลาภใหญ่ๆกันทุกคนด้วย ฝากกดถูกใจแล้วก็กดติดตามช่องคุณมีองค์ด้วยนะคะและพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ